คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นสะสมตัวล่าสุดนะครับที่เพิ่งอัปเดตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวเริ่มที่ 1,299 บาทเลยนะครับ 1,299 บาทนะครับก็จะได้เป็นกล่องชุดเซตถาวรนะครับเปิดแล้วได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะครับเราไม่ต้องเลือกต่อมา 3,299 ครับ ก็จะเป็นมีด 8 ดาวนะครับมีดตัวนี้เป็นมีดคู่กับปืน Rainbow Day 8.5 ดาวนะครับซึ่งปืน Rainbow Day 8.5 ดาวเหมือนจะมีแจกฟรีเมื่อ patch ที่ผ่านมานะครับใครที่รับไม่ทันก็ เสียใจด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นกล่อง 500 หลังโปรโมชั่นนะครับเติมครบทุกๆ 500 บาทนะครับก็จะมีชิ้นส่วน skin ปืนลูกซอง skin มีดแล้วก็มีกล่องชุดเซ็ต God แล้วก็เป็นกล่องแหวนกับกำไลนะครับรอบนี้นะครับกล่องทั้ง2อย่างนะครับเปิดแล้วได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับเหมือนจะไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับเราเปิดกล่องแล้วเราสามารถรับได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับที่เหลือก็จะเป็นการ์ดกันกระสุนทะลุจากปืน Barrett แล้วก็ M Point กับกันโซ XP นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเติมเปิดกล่องแล้วเรายังไม่ได้รับของที่เราต้องการนะครับเราสามารถที่จะใช้ชิ้นส่วน Angel Devil Wing นะครับเพื่อหลอมเป็นไอเทมต่างๆได้นะครับมีทั้ง skin ปืนกล่องชุดเซ็ตกล่องแหวนกับกำไลแล้วก็ไอเทมกันกระสุน Barrett นะครับหรือว่าจะเป็นคัมภีร์เราก็สามารถที่จะใช้ชิ้นส่วนตัวนี้หลอมได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่า ดวงไม่มีนะครับคราวนี้นะครับเราก็จะมาดูคุณสมบัติของต่างๆนะครับก็ผมจะเริ่มที่มีดเติม 3,299 บาทเลยนะครับสามารถคลิกขวาชาร์จพลังเต็มแล้วปล่อยคลื่นกระแทกได้นะครับแล้วเมื่อใส่คู่กับปืน Rainbow Day 8.5 นะครับจะมี skill พิเศษนะครับ Explosive Bomb นะครับไม่สนลด Final Damage ไม่สนการ์ดการระเบิดแล้วก็อัปเกรดเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับชุดเซตตัวนี้นะครับเติม 1,299 บาทก็ EXP บวก 30 ทุกโหมดเลือดบวก 2 การ์ดการระเบิดเลเวล 2 วิ่งบวก 5 เต้นเพิ่มเลือดไวขึ้นบวก 10 กำไลในโหมด PVE เพิ่มเลือดบวก 30 แล้วก็ drop สูงสุดเลเวล 3 โหมด PVP เต้นเพิ่มเลือดไวขึ้น แล้วเมื่อเราใส่กำไลตัวนี้แล้วนะครับเราโดนกระสุน Barrett คนอื่นยิงมามันจะลดอัตราความเสียหายต่อตัวเราได้นะครับแหวนนะครับมองเลือดได้แล้วก็ผู้เล่นที่ถือ C4 จะถูกทำเครื่องหมายบนแผนที่เมื่อทำการยิงนะครับเหมือนจะเป็น mark ตรงแผนที่นะครับเครื่องหมายก็จะอยู่นานในแผนที่ประมาณ3วินาทีนะครับแล้วก็มีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 20 วินาทีนะครับชุดเซ็ต God EXP บวก120 การ์ดกันระเบิดเลเวล 3 วิ่งบวก 5 ความเสียหายลดลง 2 แต้มทุกโหมดเกราะบวกเพิ่มเป็น 10 เต้นเพิ่มเลือดไวขึ้น 15% พกอาวุธรองต่างชนิดกันได้ 2 ชิ้น ตรวจจับศัตรูรอบๆโดยอัตโนมัติ โดยใช้ได้เฉพาะในโหมด Bomb Match เท่านั้น ปีกนะครับวิ่งบวก 5 เปลี่ยนกระสุนไวขึ้นตกจากที่สูงไม่เจ็บ ได้การ์ดกระสุนไรเฟิลจู่โจม แล้วก็กระสุน Assault Rifle บวก 7 แล้วเมื่อใส่คู่กับชุดเซต God ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์เสริมขึ้นมานะครับโหมด Bomb Match โจมตีศัตรูมีโอกาสเกิดโซนเผาไหม้สร้างความเสียหายจากการไหม้นะครับเหมือนยิงตายแล้วมันมีระเบิดเพลิงตรงพื้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน skin ปืนลูกซอง 8.5 ดาวนะครับ ตายแล้วปืนไม่ตกเจาะทะลุคนไม่ทะลุกำแพง ไอคอนค่าพิเศษ skill ในโหมด PVP ยิงถูกทำลายเกราะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เสริมของ skin ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ Final Damage ลดลง 2 แต้ม PVE แม็กกระสุนสำรองไม่จำกัด PVE วิถีกระสุนเสถียรโหมด PVE ทำลายเพิ่มแล้วก็เพิ่มแม็กกระสุนหน้านะครับ เฉพาะในโหมด PVE เท่านั้นเลยนะครับที่จะเด่น ส่วนมีด 8 ดาวนะครับ คลิกซ้ายโจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้ง ส่วนในโหมด PVE นะครับ คลิกขวาชาร์จพลังสร้างรัศมีทำลาย แล้วก็มีเอฟเฟกต์เสริมสำหรับ skin ตัวนี้นะครับ ลดเวลาชาร์จลงแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติของ skill ข้างบนด้วย แล้วเมื่อใส่ครบ 2 ชิ้นนะครับ ก็จะได้ skill เพิ่มเติมนะครับ ก็คือโจมตีลด Final Damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้เลย ผมก็จะเปิดหัวที่มีดเติม 3,299 บาทกันเลยนะครับ คลิกขวาชาร์จพลังเต็มหลอดนะครับ แล้วก็ขว้างไปได้เลยครับผม ซึ่งถามว่ามันแรงไหมก็แรงนี่แหละนะครับ แต่ว่ามันชาร์จช้าไปหน่อยนะครับ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรเด่นเลยนะครับ คลิกซ้ายก็ฟันแค่จังหวะเดียวนะครับ แถมช้าด้วยนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้เลย ถ้าจะเอามา เติมมาใช้เล่นเนี่ย ผมว่าก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอามาสะสมก็ได้นะครับ แล้วเมื่อใส่ครบ 2 ชิ้นนะครับ ทั้งปืน Rainbow Day 8.5 แล้วก็ มีด Sun Rainbow นะครับ จะได้เอฟเฟกต์เสริมขึ้นมา ซึ่งเอฟเฟกต์เสริมตัวเนี้ยแป๊บนึงเกมผมค้าง ก็คือโดยปกตินะครับ ถ้าเราเอาปืน Rainbow ยิงใส่ตัวเองนะครับ เราก็จะโดน damage นะครับ แต่ว่ารอบนี้คือเราจะ ไม่โดน damage นะครับ เราสามารถที่จะวิ่งต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็ปืนนี้สามารถ ยิงทะลุเจาะเกราะศัตรูตรงข้ามได้เลยนะครับ มีอยู่แค่นี้เลยนะครับ ยิงทะลุได้เลย แล้วก็ ไม่มีคำว่า Final Damage สามารถกันได้นะครับ ยิงทะลุตายหาหมดนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาลอง test คุณสมบัตินะครับ mark ศัตรูบนแผนที่ แล้วก็มองเลือดศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับว่า สามารถที่จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ มุมซ้ายบนนะครับก็คือ minimap นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า มัน detect จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือผมสามารถที่จะ มองเลือดได้นะครับ มองเลือดคนได้แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ ไม่รู้ว่าแจ้งเตือนเฉพาะคนที่มีระเบิด C4 หรือเปล่าอันนี้ซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีโอกาสเกิดเพลิงนะครับ ที่คุณสมบัติเขียนไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็ลองเอาตัวที่มีระเบิด C4 ทิ้งลงพื้นนะครับ ก็ยังได้ยินเสียงอยู่ตามปกตินะครับ โอเค ทีนี้ผมอยากให้มัน mark ขึ้นในแผนที่นะครับ เพราะว่า ผมได้ใส่ทั้งแหวนแล้วก็กำไลไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เราต้องยิงยังไงก่อนดีกว่า แต่ว่า อีกคุณสมบัติหนึ่งบอกว่ายิงแล้วมีโอกาสเกิดเพลิงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดู ตอนนี้คือยังไม่เกิดเพลิงนะครับ แล้วก็ มี mark บนแผนที่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็น mark บนแผนที่เลยนะครับ ซึ่งผมก็อยากทราบนะครับว่า mark บนแผนที่อยู่ตรงไหน ตอนนี้คือผมไม่เห็นเพลิงเลยนะครับ แล้วก็ยิงไอ้ตัวนี้ก็ไม่เห็นมี mark บน minimap เลย ซึ่ง อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่า mark คือ mark อะไร งั้นขอดูอีกรอบนึงนะครับ ผู้เล่นที่ถือ C4 จะถูกทำเครื่องหมายบนแผนที่นะครับ เมื่อทำการยิง อันนี้หมายถึงว่าผมถือระเบิด C4 ป่าวะ เฉพาะคนที่ถือ C4 ใช่ไหม ไม่ลองไม่รู้นะครับเดี๋ยวนี้ต้องลองก่อน สดๆร้อนๆครับอันนี้ผม ไม่รู้เลยนะครับก็ลองดูพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าผมได้ยินเสียงตำแหน่งของศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ โอเค ผมจะยิงตัวนี้ก่อนตอนนี้คือผมไม่เห็นเพลิงเลยนะ ไม่รู้ว่าเพลิงไปไหนแต่ว่ารัศมีระเบิดนี่คือมันกว้างมากๆนะครับ โอเคคือผมไม่เจอเลยวะ ผมไม่เจอ mark บนแผนที่เลยนะครับก็ไม่รู้ว่า mark แผนที่ยังไงใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีแล้วกันอันนี้เหมือนผมจะเข้าใจแล้วนะครับเหมือนว่าคนที่ถือ C4 เมื่อไหร่ที่มันยิงนะครับมันก็จะปรากฏ mark บนแผนที่นะครับแต่ผมจะเอาอีกตัวหนึ่งอะลองยิงดูสักนัดหนึ่งนะครับดูซิว่ามันจะโผล่หรือเปล่า mark บนแผนที่ ขึ้น mark นะครับเห็นไหม mark เป็นรูประเบิด C4 นะครับเห็นไหมบนแผนที่เมื่อกี้แต่ว่ามันต้องรอ cooldown 20 วินะครับแล้วก็แสดงผลนานถึง3วิด้วยกันนะครับแต่ว่าพอหมด cooldown มันถ้าเกิดมันยิงต่อมันก็จะปรากฏในแผนที่นะครับโอเคนี่น่าจะตามที่ผมเข้าใจส่วนที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับก็จะเป็นชุดเซตกับปีกคู่กันนะครับมาในธีมของอียิปต์โบราณนะครับเป็น Queen of Pharaoh อะไรประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดเซตของโปรโมชั่นเติมครบ 1,299 บาทนะครับก็จะประมาณนี้เลยสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนลูกซองกับมีดนะครับโอเคแล้วก็ มีอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะบอกก็คือ skill สัตว์เลี้ยงตัว Z นะครับ Power Miracle ไม่สามารถ bug กระสุนไม่จำกัดได้แล้วนะครับ ไม่สามารถ bug กระสุนไม่จำกัดได้แล้วนะครับก็คือก็จะลำบากหน่อยนิดนึงนะครับแต่คิดว่าของสมัยนี้ก็น่าจะลงผ่านทุกด่านนะครับตัวที่เราไม่ต้องพึ่งบั๊กอะไรนะครับก็ เทที่มีดก่อนเลยนะครับเหมือนระยะเวลามันจะใช้เวลาน้อยลงนะครับก็คือชาร์จไวขึ้น เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ รัศมี อาจจะไม่กว้างกว่าเดิมนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ห้องบั๊กปะวะไม่บั๊กนะครับเดี๋ยวลอง โอ้โหรู้สึกว่าเลือดบอสแม่งลดไปครึ่งหลอดเลยนะครับถ้าเจอกับบอสเลือดน้อยๆนะครับ ถ้ามารวมกันเยอะก็น่าจะแตกหมดนะครับโอเคไม่หมด เหลือตัวนึงโอเคนะครับ มีดก็ จะเป็นสีทองนะครับทองแบบว่ามองทะลุได้นะครับโอเคก็ สวยงามไปอีกแบบเลย โอเค ในส่วนนี้ก็จะใช้เคลียร์มอนก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยใช้ปืน ปืนนี้ยิงไม่มีแรงดีดยิงเร็วขึ้นไม่เร็วขึ้นสิน่าจะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แม็กกระสุนหน้าคือให้มาเยอะมาก จะให้เยอะไปไหนนะครับให้มาเยอะจริงๆ โอเค คราวนี้แหละยิงบอสดูนะครับ Damage ยิงบอสก็แรงงั้นๆนะครับก็ไม่ได้ว้าวอะไรแต่โดยรวมก็โอเคแรงนะครับ แล้วก็ยิงทะลุได้นะครับเห็นไหม ยิงทะลุตัวคนได้จริงๆด้วยแต่ว่าไม่ทะลุกำแพงนะครับ ไอคอนค่าพิเศษก็มีให้เห็น โอเค เลือกลงเฟียนี่แหละง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับปืนเบาๆ โอเคคราวนี้ก็ ใช้มีดเคลียร์มอนเลย เคลียร์มอนไวๆโอเค เสียงเกมก็ค่อนข้างที่จะดังนิดนึงนะครับพอดีว่าผมไม่ได้ลดเสียงเกมนะครับก็ทนฟังกันละกัน โอเคเดี๋ยวเอาเนี้ย เคลียร์มอนก่อนไอ้เหี้ยเสียงเกมแม่งก็ดังเกินดังจนหูจะแตกแล้วเนี่ย โอเคแล้วก็ต่อด้วยลูกซองครับยิงทะลุตัวได้ลดไวๆ บอกเลย เรียบร้อย โอเค คราวนี้ก็ มอน เล็กๆตายโอ้โหนี่ต้องหัวว่ะ เดี๋ยวนะผมกระโดดลอยด้านหลังได้ไหมโอเคได้อยู่ กระโดดด้านหลังฟึบโอเค เคลียร์ใจแอนก่อน อันนี้ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวปืนลูกซองยิงทะลุไปเลย กระสุนหน้าให้มาเยอะมากโอ้โหบอสยิงแป๊บเดียวก็ใกล้จะตายเว้ยเฮ้ย โอเคตายเรียบร้อยครับโอเค มา skill Z เราใช้ไม่ได้แล้วนะครับงั้นก็ เก็บไว้ใช้ Fear of Death แล้วกัน เดี๋ยวปาระเบิดแล้วก็ skill Z นี่แหละจัดการแม่งนะครับยิงแบบ เร็วๆเลย ไปยิงเข้าไปครับ ก็พอได้อยู่ แต่ชอบตรงที่แบบว่ากระสุนด้านหน้านี้แม่งเยอะนี่แหละนะครับแม่งให้มาเยอะมาก ทำไมอ่ะกลัวเรา เล่นหมดเหรอหรืออะไร <laughs> เลยให้มาเยอะ โอเคแต่ว่าแม็กกระสุนสำรองมีไม่จำกัด โคตรเฟี้ยว แล้ว skin ตัวนี้โคตรเท่นะครับแม่งยิงแบบไม่ใช่สิ skin มันใสมองทะลุผ่านได้ทั้งปืนทั้งมีดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมโดนแช่แข็งเว้ย อันนี้ยิงไปเลยยิงค้างไปเลย เดี๋ยวค่อยเอาระเบิดใจดีอ่านแล้วก็ skill Z จัดแม่ง เร็วๆเหอะไอ้ซาดโอเคมาแล้วแล้วก็ skill Z ยัดเลยครับ ยิงมันมาก ตายปะตายทันปะ โอเคตายทันนะครับนึกว่าจะตายไม่ทันซะแล้วนะครับ โอ้โหเป็นหน้าที่เสียดายนะครับแม่ง skill Z แม่งแก้แล้วแต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวอาจจะมี patch แก้มา แน่นอน แน่นอนหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจอันนี้มั่วๆไปก่อนนะ